น้องยุ้ยสองเจ็ดหกน้องยุ้ยสองครับ
อารุ่นกันพี่น้องเนาะบางนี่คือที่อยู่ในสายเนาะน้องเนาะ
ครับสายอึ่งไทย
สองเจ็ดหกน้องยุยสอง
ค่าหลายพูดบอกเพื่อนว่ามาลามเนี่ยกล้วยมาลามเนี่ย
ให้โชคดีครับ น้องยุ้ยหนึ่งสองสามปล่อยครับ โอ้โอ้
บ่บังนี่
โอ้ เสียงดังฟังชัดเลยน้อง
ใครอยู่บังไหนบ่เข้าบ้านแล้วนี่
อาลำตัวจังหวัดแรกถือว่ามาดีพี่น้องเนาะ
มันเด็กก็ไปอีกคนอ่ะ
ทีมงานน้องยุ้ย
ใครอยู่โอ้วนเห็นบ่ใต้ตา
สวย
ฟังนี่ขึ้นเที่ยงดีนี่
อ่ะ ขอบคุณเด้อ
คนอ่ะ
ทีมงานเจเขียวเอา เครื่องดื่มมาให้พี่น้องเนาะโอ้ละทางผาขาวบุละติดคนลากบางๆพี่น้องเนาะน้องยุ้ย
สองร้อยขึ้นบ่เข้าบ้าน
สองเอาก็ได้ไปพี่น้องเนาะเวียงวนรอบเจ้าของมานี่ละน้องยุ้ยเวลาตอนนี้ร้อยแปดสิบผ่านไป
รอรายงานเวลา
ไว้จะลงมาอยู่บังมาจุดแรกดอก
สองร้อยเอาสี่สิบผ่านไป
มาที่โทษ
อ่าบ่ขายนายบ่ขายจะบ่พอได้ซื้อเหล้าขาวอยู่บ่น้อง
อืม
น้องยุ้ย
อืมเกิดอุบัติเหตุจะว่ากันไหมอืมเอิงกำลังสิออกกำลังสิห้องโอ้ยน้ำจะกวางเลยเด้อน้องเอ้ยแปดสิบผ่านไป
โอ
สองร้อยแปดสิ้บเด้
สูงกว่าลำบังว่าหันอยู่
อ่า
เอาอากาศกำลังจะไหลไปภูเขาครับทางบน
สามร้อยผ่านไป
โอ้ย
โอ้
น้องยุ้ยเบิ่งได้อพี่น้องทั้งนั้นรถลา
ใช่ล่ะ
เนาะทางมาบุละเนาะเบิ่งหัวเจ้าของเนี้ย
ที่เสียละบังหัวเด้อ
อ่ามันรูลงหันเด้อหลวงพ่อก็ได้
เอ้าบ่เป็นหลวงพ่อเลยทั้งนี้ เห็นเพียงเนี่ยให้บังนี่
น้องน้องน้องยุ้ยใกล้จะลงแล้วล่ะใจเย็นเย็นๆก้อนเขาบังพี่น้องเนาะบังสุดท้ายเออตับลงไป เวลาข้อที่ 345 วินาที น้องยุ้ย
แม่มันเนี่ยบ่
เอาชะยานั้น